นักวิ่งมือใหม่หายใจยังไงวิ่งได้มีประสิทธิภาพมากขึ้น คลิปนี้พามาดูวิธีการหายใจเบื้องต้น 2 ข้อง่ายๆทำตามกันได้ไม่ยากเลยครับ ข้อแรกครับ หายใจเข้าทางจมูกให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เนื่องจากบริเวณจมูกของเราจะมีทั้งขนจมูกและเยื่อเมือกต่างๆ ใช้ในการคัดกรองสิ่งสกปรกที่มากับอากาศ และขับออกมาเป็นตัวกรองอากาศชั้นหนึ่งให้อากาศที่เราหายใจเข้าไปมีความสะอาดมากขึ้นครับ นอกจากนี้แล้วบริเวณจมูกของเรายังมีโพรงไซนัสซึ่งอยู่ติดกันทำหน้าที่ร่วมกับโพรงจมูกในการให้ความชื้นและปรับอุณหภูมิให้เหมาะสมกับการหายใจเข้าไปแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนที่อยู่ในปอดอีกด้วยครับ โดยถ้าเราหายใจทางปากก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เป็นตัวช่วยอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าวิ่งแล้วเหนื่อยมากๆหายใจไม่ทันจริงๆ ก็สามารถหายใจทางปากร่วมด้วยได้อยู่นะครับ เพียงแต่ว่าก็ต้องให้รู้คอนเซปต์ครับว่าให้หายใจเข้าทางจมูกเป็นหลักมากที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ข้อต่อมาครับ หายใจให้ทรวงอกของเราขยายออกทางด้านข้างไม่ขยายขึ้นด้านบนมากจนเกินไป และให้ท้องป่องครับ เนื่องจากจะช่วยให้ช่องว่างบริเวณอกของเราขยายใหญ่ขึ้น ซึ่งจะทำให้ปอดของเราสามารถขยายได้มากขึ้น และดึงอากาศเข้าไปได้ในปริมาณที่มากขึ้นครับ เพียงแค่นี้ก็จะทำให้อากาศที่เรารับเข้าไปมีความสะอาดมากขึ้น มีอุณหภูมิและความชื้นที่เหมาะสมมากขึ้น มีปริมาณมากขึ้น ก็จะทำให้เราวิ่งได้ดีขึ้นแล้วครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ